อ่ะสวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะครับอยู่กับโหมด Magic Chess นะครับก็ในเซิร์ฟทดสอบเนี่ยมีตัวใหม่เข้ามานะครับมันเป็น monster ของ โปโปโลนะครับมันคือเจ้าคูป้านะครับแต่ในชื่อเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามัน เป็นชื่ออะไรนะเพราะว่าตอนนี้ในเซิร์ฟทดสอบอะครับมัน bug อยู่ครับมันไม่เห็นอะไรเลยนะเห็นเจ้าอาเบะตัวเดียวตัวอื่นมันไม่เห็นนะครับแต่ว่าเราสามารถเลือก skill ของเขาตรงนี้ได้นะครับ skill ที่1เนี่ยเขาบอกว่าในช่วงเตรียมตัวกับดักแช่แข็งจะถูกติดตั้งในตรงกลางของฝั่งคุณ จะ ซึ่งจะแช่แข็งศัตรู unit ใดก็ตามที่เดินผ่านอันเนี้ย พี่งงว่ะมันเขียนแช่แข็งตั้ง10วินาทีซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้คือถ้าเดินผ่านมาแล้วโดนแช่แข็งตัวหนึ่ง10วินี่เหมือนเป็นง่อยเลย นะครับ skill ที่2เนี่ย ราชันแห่งสัตว์ป่าแล้วทำไมข้างบนเป็นภาษาไทยข้างล่างเป็นภาษาเซินเจิ้นมาล่ะแล้วเราจะไปอ่านรู้เรื่องไหมเนี่ยไม่รู้เรื่องครับ มาดู skill ที่3ครับ Copy นะครับ Copy Trap นะครับก็เขาเขียนว่าประมาณว่า Copy Hero นะครับ อันเนี้ยพี่ก็ยังไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเราเล่นอันแรกกันดีกว่าว่าไอ้ฟอส10วิเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ ผู้บัญชาการคนใหม่ของโหมดเชสนะครับ แม่มันคือเจ้าเบนนี่นะครับ โอ้นี่เขาซื้อ map กันด้วยแล้วเรากากอยู่คนเดียวเฮ้ยตอนโหลดเข้าทำสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ตอนนี้พี่เปิดโพสต์อยู่ในเพจว่าเกมมิ่งนะครับแล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มแล้วว่าเฮ้ยมีใครสนใจลงสมัครทัวร์นาเมนต์ของ Magic Chess บ้างพี่จะได้ดูว่ามีจำนวนคนมากน้อยแค่ไหนทั้งไทยทั้งลาวได้หมดนะครับเพื่อที่จะได้รู้นะครับว่ามีจำนวนคนสนใจมากน้อยแค่ไหนพี่จะได้จัดถูกว่าจะจัดในรูปแบบกี่คนนะครับ เพราะว่าถ้ามันเยอะมากอ๋อนี่มันมีตัวละครให้เลย3ตัวตั้งแต่แรกนะ เฮ้ยมันก็มีนานแล้วป่ะวะพี่ไปเล่นเชสอันอื่นแล้วพี่ลืม <laughs> นะครับนี่มีแท็บตรงกลางนะ แท็บมันจะทำอะไรอ่ะ พี่อยากรู้เลยอ่ะ แท็บมันจะช่วยทำอะไรครับแท็บของเบนนี่ครับเราเห็นอยู่ว่ามันอยู่ตรงกลางอะนะ เดี๋ยวได้รู้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวได้รู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ารอบนี้ยังไม่โดนมันยังเป็น monster นะครับรอบนี้ จะเป็นฮีโร่แล้วนะครับ พี่ย้ายฮีโร่มาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะได้เห็นว่า มันจะโดนหรือไม่โดนนะครับ อ๋อมันย้ายได้นะ ไม่เป็นไร สามารถย้ายแท็บได้ด้วยนะครับ เฮ้ย เบนนี่นี่เขาปลุกเป็นเหมือนรถนะมาช่วย1ตัว นะครับปลุกรถมาช่วย1ตัวครับนี่ไงแท็บ force 10 วิเฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยแท็บ force 10 วิโกงมากเลยนะ นี่เราได้เห็น skill นะครับ ที่2ของเบนนี่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะอันนี้คือไอ้ที่มันวางรถไว้ข้างหน้านะครับแต่ไอ้ force 10 วิพี่ว่าเจ๋งอยู่นะ จะชนะไหมเนี่ย เล่นไก่ขึ้นเยอะเลยพี่เนี่ย นักยิงไม่มีตังค์ซื้ออีก เอางี้พี่เอาตัวนี้มาตรงนี้แล้วพี่ขายนี่ขายนี่ เฮ้ยโอ้โหไม่มีตังค์ไม่พออีกอะทำไมจนจังวะ อ่ะจนก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> จนก็ไม่ต้องซื้อ นะจะเอายิง3นะครับ นี่ครับดู ฟอร์สเฮ้ย10 วิจริงว่ะ โอ้โหแม่งโคตรโกงอ่ะแล้วคือใช้ได้ทุกรอบไม่น่าจะถึงอ่ะเมื่อกี้พี่ว่าประมาณอยู่ราวๆประมาณ5 วิครับแต่ว่ามันเขียนว่า10 วินะ ราวๆประมาณ5 วิได้นะครับโอ้โห5 วิแม่งก็โคตรทรมานแล้วอ่ะถ้าเกิดเป็นตัวที่แบบว่า เขาเรียกอะไรเป็นตัวที่เราใช้ไฟหรือใช้บวกนะหรือเป็นตัวทำจังหวะเนี่ยโดนฟอสไป5 วิกลับมาอีกทีเหงาเหมือนกันนะ ถือว่าโกงได้เรื่องเลยครับ อ่ะ หวานหวานเรามาแล้วเราได้3นักยิงแล้วนะครับรอบนี้พี่จะเล่นเป็น6นักยิงแล้วก็การเดียนแหละแต่ว่าไม่มีตังค์จะซื้อ นะครับ เมื่อกี้ก็กดรีรัวๆเลยนะครับ
僕の命の忠誠は。
สบายสบายเลย พอเป็นยิง3ตัวแล้วนะครับ damage critical มันก็เยอะขึ้นนะครับ แล้วเบนนี่เนี่ยมี force ด้วยอย่างที่เห็นแล้ว force ระยะกว้างพอควรเหมือนกันนะคือสมมุติว่าเกิดเราเอาแทงเราจะเคลียร์แทงเขาโดยที่ไม่ให้ force ทำงานอย่างเงี้ยอย่างกรณีนี้เมื่อกี้เนี่ยพี่ปล่อย force ไว้ตรงกลางใช่ไหม เดี๋ยวเฮ้ยมี item ใหม่ พี่ขอเลือก item ใหม่นะครับพี่ขอเลือก item ใหม่โดยที่ไม่สนใจว่ามันจะมีคุณสมบัติอะไรแล้วกันนะอ้าว ทำไมเราเกเรอย่างเงี้ยล่ะเอานี้ก็ได้อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันใหม่ปะวะหรือเก่าวะ <laughs> แม่งเอ้ยอยากลองเอา item ใหม่มาดูว่ามันมีคุณสมบัติยังไงก็โดนแย่งอ่ะชีวิตแม่งรันทดอ่ะ เดี๋ยวพี่เอามาวางเอ้ยเดี๋ยว <laughs> อ๋อเราอ๋อมันไม่ได้เว้ยมันไม่ได้อย่างงี้เรากันนักยิงอย่างงี้ได้อยู่นะ เขา ห้ามวางนะครับทับกัน นี่ item อะไข่คืออะไรเนี่ย เพิ่มพลังชีวิตนะแล้วก็ฟื้นเลือดอ่ะช่างมันใส่มันไปก่อน <laughs> เพราะเราก็ไม่มีอะไรนะครับคาริน่าครับ คาริน่า patch ปัจจุบันยังโคตรโกงอยู่ครับ นี่ครับความมิดเนี่ยดูดิถ้าไม่มีใครใช้ skill นะมันก็จะไม่ตายอย่างเงี้ยในกรณีที่เจอนักยิงเห็นว่าเอา trap มาไว้ข้างหลังมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เหงาเลย เฮ้ยเรามี3ยิงเว้ย ยิงตัวเดียวจะมาห้าวกับเราได้ยังไง เก็บไปอีกหนึ่งศพครับ <laughs> เอาตัวอะไรลงดีเนาะ เอาดิกกี้ลงไปก่อนแล้วกันนะครับดิกกี้เป็น guardian นะเดี๋ยวพี่หา guardian ใส่ตัวคือตอนนี้ดองเงินก่อนดีกว่าแล้วกันเพราะว่าเงินเราไม่นี่ ไม่ถึงตัวเราเห็นบ้าดูดิ เราควรวางข้างหน้าแล้วแหละ วางข้างหลังมันแบบ ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่อ่ะคือมันต้องไว้แบบดักนักฆ่าอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่เราก็สู้ได้อยู่อ่ะโดยที่ไม่ได้ใช้มันนะ <laughs> แต่ไหนๆก็เลือกมาแล้วมันก็ควรมีประโยชน์ปะวะ มีฮีโร่อย่างนาตาเลียมานะครับแผ่นนี้ เราไม่เล่นครับเราจะเล่นนักยิงครับเอาแท็บไว้ข้างหน้าแล้วกัน ว่าเมื่อกี้แม่งไก่มากเลย ดองเงินให้ได้30ก่อนครับตอนนี้มีแค่28บาทเองครับมันยังได้โบนัสไม่เต็มครับ โอ้ย monster สบายๆอยู่แล้วไม่ต้อง force ยังได้เลย เอา damage มาก่อนครับ item damage เรา ไม่มีเลย นะมีแต่ ป้องกันกับ mana นะครับ ดูดิฮีโร่แม่งโคตรเกลือเลย พี่เอาชูมาเพิ่มเงินแล้วกัน ชูกับดิกกี้นะครับสามารถเพิ่มเงินได้นะกับดักวางแม่งไว้ตรงนี้แหละ <laughs> กับดักแม่งวางแม่งไว้ข้างหน้าแหละ ขึ้นเนี่ยเห็นป่ะอย่างน้อยๆตอนนี้เราฟอร์สกวินเวียไป แล้ว โอ้ย10 วิจริงว่ะเฮ้ยโอ้มึงฟอร์สยันแก่เลยไหมล่ะ เฮ้ยมันเกินไปว่ะ10 วิอ่ะถ้าเมื่อกี้พี่ตอนแรกพี่ยังมองว่าเอ้ยแม่ง5 วิหรือเปล่าวะเฮ้ยถ้า10 วิแม่งเกินไปว่ะ เห็นชัดเลยมากเมื่อกี้แบบแม่งโคตรนานเลย บูโน่ก็รู้สึกว่าจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่เหมือนกันครับบูโน่นี่น่าเล่นนะดู skill เนี่ยแม่งชิ่งไปชิ่งมาแบบนี้นะโคตรน่ารำคาญเลยอะ โปโปโลและคูป้า มันต้องมาแล้วตัวใหม่ นี่ถ้าเกิดเราใส่แทนดิกกี้กับชูเราก็จะไอ้นี่เลยนะแต่ว่าเรารีหา ให้มันเป็น2เอ้ย เลยป้ายไม่เป็นไร เพราะว่าชูได้โบนัสอยู่ครับ จริงๆชูกับดิกกี้เนี่ยชูเราจะไม่เล่นอยู่แล้วนะเพราะว่า late game เราก็คงไม่ได้เล่นนะ หวานๆตอนนี้โปโปโลคูป้าคาลี คาลีไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ โอ้เจ็บว่ะ โอ้โดนหนักเลยอ่ะขายคาลีดีกว่า เอาโบนัสเงินก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโบนัสเงินเราหายไป2 บาทเพราะรอบนี้เราแพ้ด้วยครับ มอสโคปครับ ชูเราไม่ได้จะเล่นนะแค่เอามาติดไว้เฉย โอ้โหลืมไปว่ามันอัพทีเดียว เอาโปโปโลและคูป้าลงไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน combo กับดิกกี้ อ่ะเรามีหวานหวานลงไปอีกตัวหนึ่งอีกเพราะว่าเมื่อกี้เรา up level เราก็ลืมไปนะเอาชูลงเหมือนเดิมก็ได้นะครับเพราะยังได้เงินอยู่ ฟอสอาคายไว้ครับโคตรนานนะดูดิ โอ้10 วิอะครับ10 วิจริงครับแต่เซเลน่าแม่งตบข้างหลังแหกหมดเลยครับ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้แม่สาวน้อย เอาอะไรดีเนาะ critical ครับต้องเอา critical damage <laughs> พี่ว่าแม่งไม่รอดแน่เลยว่ะเกมเนี้ยดูจากสภาพแล้ว <laughs> ทำไมมันเหนื่อยล้าทำไมมันเจ็บๆขนาดฮีโร่มาขนาดนี้แล้ว คลอสครับ เอ้ยทำไมมันวางไม่ได้อย่างนี้มันก็ไม่ดีเลยเนาะ ชึบชึบลิกกี้วางอย่างนี้ แล้วก็มอสอยู่อย่างนี้หวานหวานแทนเอาคอสแทนนี่เอาคอสลงมาอย่างนี้นี่ชูขายไปเลยเรามี buff ของคอสแล้วโปโปโลคูป้าหวานหวานนี่เป็นไง เรียงตัวอย่างสวยงามขาดอีกหนึ่งตัวนี่หว่าขาดอะไรวะ ขาดยิงอีกตัวหนึ่งอะ ขาดบูโน่ขาดบูโน่เป็นไงล่ะ สาวเข้าไปเลยครับรออะไรครับ เราเรียก monster ได้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีฟอสครับ มีอาเขาเป็นเมียมาตะนี่ดูหมา ผมมีหมาครับคุณต้องเข้าใจด้วยครับว่าผมมีหมา <laughs> guardian มันเหลือกี่ตัววะ guardian เหลือเบลลิกกับไมโนก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะ เหลือเงิน25 บาทเลยเมื่อกี้กดไปทีเดียวหมดตูดเลยมันต้องดองเงินไปเรื่อยนะครับดิกกี้ครับ จริงควรเอาอาไคอยู่ฝั่งนี้นะดิกกี้อยู่ฝั่งนี้ ฮีโร่ยังไม่มาครับงั้นปล่อยไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะพี่เล่นจะเอานักยิง6ก่อน guardian ไม่สำคัญเท่าไหร่นักยิงสำคัญกว่าตอนนี้ เพราะว่าMagic Chess นะครับกดแล้วมัน up level เลยนะ เนี่ยแหละความที่ไม่ได้เล่นนานนะ หยุดเล่นไปเป็นเดือนนะครับ
You took me by surprise. I give you that.
สบายสบายอยู่นะถ้าได้ยิงอีกตัวหนึ่งพี่ว่าน่าจะสบายกว่านี้อันนี้มันเจอสะท้อนมาเลยยังไม่หนักนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเจอบูโน่ เฮ้ยทามัสเท่ว่ะทามัสมาแล้วนะ ปล่อยไหลไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องการเงินมา up level เพิ่มอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ สบายสบายแหละดูดิ แล้วยิง patch นี้เนี่ยก็มีฮีโร่เยอะอยู่พอควรเลยนะ ดิกกี้เอาเป็นตัดเลื่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เอาเป็นโคนนิ่งแล้วกัน ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะ นักยิงเนี่ยยังเหลือไอรีเทลบูโน่คาลีนะ แต่ว่าพี่อยากได้บูโน่ครับ คาลีกับไอรีเทลพี่เฉยๆอ่ะ24ครับพอแล้ว แต่ไม่มีฮีโร่ลงนี่หว่า มีไมโนมาครับ เอาไมโนลงก่อนก็ได้ครับ ไมโนเป็น guardian ครับ ไมโนเป็น guardian นะครับ guardian ตัวที่3มาด้านหน้าเราก็จะมีกำแพง guardian แล้ว patch นี้เนี่ย guardian เนี่ยมีความโกงถ้า guardian เล่นกับยิงอย่างโปโปโลกับคูป้าเนี่ยจะมี monster เพิ่มมาอีก1ตัว แล้วก็ monster ของโปโปโลกับคูป้าอีก1ตัวครับ ผมแม่งโคตรโกงอ่ะ คือโปโปโลคูป้าเนี่ยปลุกหมาได้นะครับ แล้วก็ buff ของมันก็ปลุกมอนอีกตัวหนึ่งเห็นป่ะมอนยังอยู่ข้างหน้าไม่ตายเลยลูกเป็นฝูงเลยครับ แผ่นนี้เราเหมือนไม่เห็นแซกป่ะ หรือว่าเราไม่ได้เลือกลงมาวะ มีนี่หว่า แต่ว่าเราไม่ได้เอาลงมาแค่นั้นเองเนี่ยแซกเนี่ยแซกกับหงอคง เวกซาน่าไม่มี ไอรีเทลครับ ถ้างั้นดองเงินไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าอยากได้ยิงอีกตัวหนึ่งจะได้เป็นครบ6ยิงสักทีนะครับ ไม่งั้นแม่งไม่ครบหรอกเนี่ยวันเนี้ย มอสโคปครับอัคเคย รอไป <laughs> รอไป เงินเรามี40บาทเองเก็บโบนัสไว้ก่อนนะ ไม่รีบนะ ไว้ยังไงตอนนี้เรามี guardian แล้ว จริงๆ guardian เนี่ยไมโนเนี่ยควรใส่ของนะ ควรใส่รองเท้าให้ไมโนมากกว่าใคร ไมโนมันทุบหมู่ครับอาไคมันโดนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนี่ไง เห็นปะ เข้าไปทุบให้ดอกหนึ่งเฮ้ยแต่กับดักฟอสเรานี่แทบจะไม่ทำงานเลยนะ <laughs> เธออู้นะกับดักเนี่ยเราจะแพ้เอานะเธออู้จัดอ่ะดูดิเพิ่งได้มาตัวเดียวเมื่อกี้ แล้วยิงเราก็ยังไม่เต็ม6ด้วย เหงาวะเนี่ย เฮ้ยของเขามีอะไรวะเนี่ย warp เหรอ <laughs> มึงเปิด warp เหรอเนี่ยมึงเปิด warp หน้าบ้านกูเลยเหรอเนี่ยเบนนี่มึง skill อะไรวะ หรือว่าก๊อปปี้หรืออะไรวะเมื่อกี้ไม่ทันได้มองด้วย มี R ครับ โอ้โหหมดตูดเลยอะ เอาไอรีเทลลงไปก่อนแล้วกันแต่พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้ buff มันไม่ทำงาน อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะ อยากให้แท็บมันทำงานอ่ะ เป็นคนงองแงด้วยอยากให้แท็บมันทำงาน นี่เราคุ้มกันการเดียนนะครับถ้าเป็นนักฆ่าเนี่ยมันจะเข้ามาข้างหลัง นี่ปลุก monster ลงไปโอ้ monster มันเสือกไปลงตรงกลางพอดีเว้ย นี่ไงฟอสแล้วฟอสติดนะตัวหนึ่ง คอสเข้าไปลำครับ เฮ้ยคอสทำสวยว่ะแต่ว่าก็ ยังเจ็บอยู่วะ เฮ้ยมีมอสโคบอยู่ข้างหลังมอสโคบปลาแรงอยู่เพราะว่ายิง6แล้วนะ โอ้มีไอ้นี่เลือด78แล้วไฟลุกอยู่ด้วยนะเราจะรอดว่ายังไม่รู้เลย จริงๆหน้าก๊อปคลอสเหมือนกันนะครับ เพราะคลอสน่าจะช่วยได้เยอะ พี่จะเอาดูดเลือดนะไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยให้เราหรือเปล่า โอ้โหเอาไอ้นี่แล้วกันหมวกเลย เพราะว่าพี่ยังไม่มีหมวกนี่หว่าพี่ลืมไปพี่ใส่ monster ได้อีกตัวนะแต่ตอนนี้มันก็ครบแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้ว โปโปโลคูป้านะครับเอานาตาเลียมาข่วนไหม ไม่มีประโยชน์เพราะวะ <laughs> เอาโปโปโลคูป้าลงไปอีกตัวแล้วกัน จะเอานาตาเลียมาข่วนเพื่ออะไรวะงงอยู่ item เราแม่งน้อยอ่ะ เนี่ยจะก๊อปก็ไม่รู้จะก๊อปอะไรอ่ะถ้าไม่งั้นก็มีทางหนึ่งคือก๊อปคอร์สไป อ่ะก๊อปคอร์สไปก็ได้ คอร์สจะได้แบบ ควงควงสว่านสว่านจริงๆถ้าคอร์สใส่ของของ มอสโคปน่าจะดีกว่านี้ด้วย เพราะว่ายังไงมัน damage หมู่ครับ นี่ไมโนทุบข้างหน้าคอสลำเห็นป่ะคอสลำแม่งเจ็บกว่ามอสเยอะเลยอ่ะเห็นผลเลยอ่ะ ตบยับอ่ะ แตกเลยอ่ะถึงก็แตกอ่ะ
The bubble bursts too soon.
พี่เอาของใส่ให้คอสเลยทั้งนั้นอ่ะ เพราะว่าพี่ว่าคอสแม่งน่าลุ้นกว่าวะ พลังป้องกันเวทพลังเวท อันนี้ก็น่าสนนะแต่ใส่ให้ดิกกี้อยู่ เดี๋ยวหาตัวลงมาช่วยอีกตัวครับโปโปโลคูป้ามันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่บูโน่แม่งไปไหนหมดวะเนี่ย เงินก็น้อยน้อย โอ้โหช่องเต็มนาตาเลียมงออกไปเลย ดิกกี้ โปโปโลคูป้ามาครับ เอามอสโคบลงมาช่วยอีกตัวแล้วกันเพราะว่า อาไคเรายังไม่มา รีเลย อยากหาโอโปโปโลคูป้าบูโน่มาแล้วครับ พี่ ไม่อยากได้ไอริเทลพี่อยากได้บูโน่บูโน่แม่งเท่ อ้าว โปโปโลคูป้า นี่เห็นป่ะไมโนทุบก่อนแล้วคอสดูคอสรอดูจังหวะนี้ครับคอสลำเข้าไปแล้วครับโอ้ย จิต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  เจอคอสเข้าไปแตกอ่ะ พี่มีมอสโคป2ตัวครับมอสโคป2ตัวช่วยได้เยอะนะ เพราะว่ามอสโคปมันปาเป็นเส้นตรงอ่ะอย่างน้อยมันก็แรงกว่าไมโนมาอีกตัวอีกแม่งเอ้ยทรมานชิบหายเลยวะ ช่องก็จะไม่มีหวานหวานก็ยังดาวเดียว ดิกกี้แล้วกันครับเอาดิกกี้ขายไปแล้วไมโนมาก่อน รีสักทีหนึ่งว้าสวย สวย เอาคอร์สเก็บไว้ครับเผื่อได้ใช้ เฮ้ยแต่ว่าพี่ว่ากับดักแม่งใช้ประสิทธิภาพน้อยมากเลยอะ คือแบบมันไม่ค่อยจะโดนอยู่แล้วอะครับเนี่ยเพราะตัวเราก็เดินไปก่อนอะหรือว่าตัวเขาก็เดินเข้ามาหา เห็นปะแม่งมาไม่ถึงกับดักและไอ้ monster ของเราก็ส้นตีนเสือกเกิดแม่งตรงกลางเลย <laughs> คือที่เกิดมึงเยอะแยะปะวะ อ่ะเอานี้เดี๋ยวไว้ก๊อปอาไคก็ได้ครับ อาไคจะได้3ดาวไป อ่ะก๊อปอาไคก่อน อาไคจะได้3ดาวไปครับ มันจะได้ไม่ลกช่อง อ่ะอย่างงี้พี่หลบอันนี้นะ <laughs> พี่หลบนะเพราะว่าไอ้มอนแม่งกวนตีนแม่งเกิดตรงกลาง รีเล่นเลยครับเพราะว่าเราน่าจะชนะเขาได้อยู่ เป็นไง รีเล่นเลยครับชนะเขาได้อยู่นะครับต้องรีเล่นนะครับ เฮ้ยไม่พอดิกกี้มึงออกไปก่อนเนี่ย นี่มีคอส2ดาวอีกตัวกันเนี่ย ดู คอสมึงต้องลำแล้วเนี่ยมึงต้องลำแล้วจังหวะนี้ ดูดิแท็บก็ยังไม่ได้ใช้งานอีกอะ พี่ว่าแม่งง่อยว่ะแท็บอะนะ แท็บแม่งง่อยว่ะ โอ้41โดนเข้าไปถึงกับสะดุ้งอะ พี่ว่าแท็บแม่งง่อยไปว่ะนี่เอาคอส2ดาวแม่งลงไปแม่งอีกตัวเลย <laughs> กูจะไปช่วยกันลำ บูโน่ครับหาบูโน่อีกตัวเลยสวยๆ สวยงามเป็นไงโอ้โหโคตรหล่อ โคตรหล่อรีเล่นครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับรีเล่นครับมอสโก ฮ่าฮ่าฮ่า โปโปโลโลคูป้าก็ปลุกหมาแหละนะแต่ว่าไอ้แท็บของเราเนี่ย มีทำมะเขืออะไรครับดูแม่งไม่ได้ใช้สักรอบเลยนะดูที่ขนาดพี่เอามอนมาอยู่ข้างล่างนะเอ้ยได้ใช้ไว้รอบนี้ไม่ถึงอาติดไว้นะมีอัลฟาโดนไว้รอบนี้ เหงาไว้ดิ แล้วก็มีคอส2ตัวครับช่วยกันลำครับนี่ครับตัวแรกลำไปแล้วนี่ตัวที่2ลำต่อครับโอ้กระจุยอ่ะ เจอ6ยิง2คอสเนี่ย แตกไปดิ โอ้ ยตอนชนะแม่งเท่ว่ะ เฮ้ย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 ชนะแม่งเท่ว่ะ แจ่มว่ะ ชอบตอนชนะว่ะ ก็โอเคครับ สำหรับเซิร์ฟทดสอบนะครับพี่ยังไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาเซิร์ฟจริงเมื่อไหร่ครับที่แน่ๆเนี่ยเราเห็นแล้วของปบของเจ้าคูป้าเนี่ย มันชื่ออะไรวะ อะไรเบนนี่ของเจ้าเบนนี่เนี่ย เบนนี่นะครับสามารถ วาง trap เพื่อ force นะครับกับอีกอันนึงเนี่ย ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ก็ วางเหมือนวาง force อีกอันนึงก็เป็นวาง ตัวรถถังนะครับที่เป็นตัว monster มาช่วยยิงนะครับล่าสุดท้ายเนี่ยที่มันเป็นเหมือน warp อะไรสักอย่างอ่ะพี่ยังไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้นะ ก็รอมันเข้ามาเซิร์ฟจริงแล้วกันนะครับพี่เชื่อว่ายังมีการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะครับอันนี้เนี่ยเราแค่ เอามาให้ดูกันว่าเฮ้ย มันมีตัวใหม่กำลังจะเข้ามานะแล้วแม่งเจ๋งด้วยนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ